พระคุณคือใบอนุญาตทำบาปใช่ไหม พระคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับใบอนุญาตทำบาปตลอดชีวิตใช่ไหม เปาโลซึ่งเน้นคำสอนเรื่องพระคุณเนี่ยท่านสอนอย่างไร วันนี้เราจะดูกันในทิตัสบทที่2ข้อ11ถึง12ถ้าพี่น้องดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจถึงความจริง เรื่องนี้อย่างชัดเจน สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อคือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจข่าวประเสริฐแท้ ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับ ในทิตัสบทที่2ข้อ11เนี่ยเปาโลพูด บอกว่าเพราะพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้วพี่น้องเห็นยังในตอนนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวเรื่องพระคุณคืออันแรกเปาโลบอกว่าพระคุณของพระเจ้านั้นปรากฏแล้วโอเคซึ่งจริงๆก็คืออยู่ข้อหลังๆซึ่งวันนี้เราจะยังไม่พูดน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้บอกว่าถามว่าคืออะไร ซึ่งก็คือความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนฉะนั้นพี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดมาก พระคุณหรือการที่เราได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆโอเคเนี่ยก็คือความรอด สำหรับมนุษย์ทุกคนโอเคความรอดที่ว่าเนี่ยคือรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทุกประการ โดยเฉพาะเรื่องของการที่รอดพ้นจากบึงไฟนรกไม่ต้องถูกพิพากษา โอเครวมทั้งความรอดจากโรคภัยไข้เจ็บความรอดจากความยากจนยังขาบสาปแช่งเนี่ยมีหมดซึ่งอันนี้เป็นพระคุณที่มาถึงมนุษย์ทุกคนพี่น้องเห็นยัง ดูดีๆนะครับพระคุณนี่คือความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนไม่ใช่สักคนใดคนหนึ่งโอเค อย่าให้ใครซึ่งแบบศาสนศาสตร์จ๋ามากว่าพระเจ้าเลือกบางคนเพื่อในที่สุดแล้วพระเจ้าเลือกบางคนให้รอดให้ผมบอกไร้สาระ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดว่าพระคุณคือความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนชัดเจนนะโอเคแล้วก็ถ้าพี่น้องดูดีๆเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่า เปาโลเนี่ยพูดชัดเจนโอเคใน1ทิโมธีเปาโลก็บอกว่า ก็คือ เปาโลพูดว่าพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ โอเคเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอด ซึ่งจริงๆการพูดตอนนั้นก็คือพูดง่ายๆคือพระเยซูคริสต์เนี่ยฮะเป็นพระเจ้าเสด็จมาเป็นมนุษย์และจุดประสงค์คือเพื่อจะช่วยคนบาปให้รอดและในตอนนั้นคนบาปคือใครคือมนุษย์ทุกคนโอเค รวมทั้งในบทที่2ข้อ4เนี่ยพระคัมภีร์1ทิโมธีบทที่2ข้อ4พูดชัดเจนมากบอกว่า พระเจ้าปรารถนาให้ทุกคนรอดและรู้ความจริงพี่น้องเห็นยังก็คือการรอดนั้นเกี่ยวข้องกับการรู้ความจริงความจริงก็คือพระเยซูคริสต์และเราเนี่ยมีบทบาทตรงนี้ครับถึงแม้พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดแต่เขาไม่ได้รอดอัตโนมัติเขาจำเป็นจะต้องเชื่อจำเป็นต้องรู้ความจริงและเราเนี่ยเป็นผู้ป่าวประกาศ โอเคบทที่1ใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ4เนี่ย ก็พูดเหมือนกันว่า พูดว่าจริงๆแล้วบอกให้ทิโมธีนะสนใจแผนงาน ของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อซึ่งแผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อก็คือเรื่องของข่าวประเสริฐเรื่องของพระคุณนี่แหละครับซึ่งพระเจ้าปรารถนาให้ทุกคนรอดและโดยความเป็นจริงชัดเจนพระเยซูได้จริงๆในข้อถัดๆซึ่งวันนี้เราไม่ได้พูดคือจริงๆเมื่อพระเยซูได้ตายบนไม้กางเขนพระองค์ไม่ได้ตายไถ่บาปคริสเตียน พระองค์ตายไถ่บาปทุกคนครับ และใครก็ตามที่เชื่อเราถึงเรียกว่าคริสเตียนเป็นพระคริสต์องค์น้อยๆพี่น้องเข้าใจไหมอ่านข้อหนึ่งที่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ชัดเจนมากที่คริสเตียนท่องกันทั่วโลกคือยอห์นบทที่3ข้อ16ยืนยันความจริงข้อนี้บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกหมายถึงมนุษย์ทุกคนในโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เพื่อทุกคนเห็นยังทุกคนที่วางใจทุกคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นจะไม่พินาศในบึงไฟนรกแต่มีชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมกำลังบอกคือพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงพระคุณว่าพระคุณได้ปรากฏแล้วไม่ต้องรอนะปรากฏเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเปาโลเขียนเรื่องนี้พระคุณปรากฏแล้วซึ่งเราจะดูกันวันอื่นแล้วบอกว่าพระคุณที่ว่านี่คืออะไรพระคุณที่ว่าคือความรอดหรือการรอดพ้นจากการพิพากษาความบาปและสิ่งที่ไม่ดีต่างๆสำหรับมนุษย์ทุกคนครับ ในส่วนของพระเจ้าพระเจ้าทำจบไปแล้วในส่วนของมนุษย์คนนั้นคือเขาต้องตัดสินใจเชื่อครับ เหมือนกับพระเจ้าแจกของฟรีไปแล้วก็เหมือนกับส่งของไปทาง <coughs> อะไรก็ตามอ่ะเช่น แฟลตหรืออะไร เมื่อเขาโทรมาปุ๊บว่าของของคุณมาสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือบอกว่าอยู่และรับ เช่นเดียวกันครับพระคุณของพระเจ้าหรือความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนนั้นพระเจ้าได้เตรียมให้แล้วมนุษย์ต้องทำอย่างเดียวคือเซ็นรับหรือตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเคเพื่อจะให้สิ่งนี้เป็นจริงหรือเพื่อที่จะเปิดใช้งานหรือ activate ให้ผมได้ยินพูดว่าฉะนั้นถ้าพี่น้องได้ตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคพี่น้องรอดแล้วครับคุณได้รอดพ้นจากการพิพากษาคุณได้รอดพ้นจากพระพิโรธคุณได้รอดพ้นจากพระอาญาทุกอย่างเรียบร้อยให้ผมได้ยินพูดว่าอ่ะถูกต้องครับแล้วดูต่อไปอ่ะ และเพื่อสอนพี่น้องฟังนะครับ ข้อแรกที่เราคุยกันนะข้อ1ข้อ2เนี่ยโอเคข้อ2ที่เราบอกเป็นความรอดสำหรับมนุษย์ทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นจุดประสงค์ก่อนที่เราจะรอดครับโอเคพระคุณของพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เราทุกคนรอดและพระเยซูได้ทำสำเร็จแล้วเราต้องทำอย่างเดียวคือเชื่อแต่หลังจากนั้นถามว่ารอดแล้วทำยังไงดูข้อ12บอกและเพื่อสอนพวกเราพี่น้องเห็นยัง โอเคพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่แค่เพื่อช่วยให้เรารอดครับแต่สอนพวกเราถามว่าสอนยังไง ดูนะครับให้ปฏิเสธความอธรรมและโลกียตัณหา 3.1 พี่น้องเห็นยังพูดง่ายๆคือเมื่อพระเจ้าช่วยเราให้รอดปุ๊บ พระเจ้าสอนให้เราปฏิเสธความอธรรมคือความบาปสิ่งที่ตรงข้ามกับความชอบธรรมและโลกียตัณหาก็คือความปรารถนาในโลก ฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นใครก็ตามที่มาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงให้อภัยบาปหมดแล้วโดยพระคุณจะให้เราไปทำบาปอันนั้นผิด รวมทั้งสิ่งที่บอกว่าที่เปาโลบอกในโรมที่บอกว่ามีคนมาหาบอกว่าทำไมไม่ทำบาปมากๆเพื่อสิ่งที่ดีจะออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีและเปาโลพูดว่าการพิพากษาคนเหล่านั้นก็เหมาะพูดง่ายๆคือ ฟังดีๆนะครับคนที่สอนเรื่องพระคุณเนี่ยถ้าสอนจริงๆเนี่ยโดยมากแล้วจะต้องถูกด่า จะมีคนส่วนหนึ่งที่หาว่าคนที่สอนเรื่องพระคุณเนี่ย ให้ใบอนุญาตทำบาปซึ่งจริงๆไม่ใช่ โอเคเปาโลไม่เคยสอนอย่างนั้นรวมทั้งพระคัมภีร์ตอนนี้ยืนยันรวมทั้งให้ผมบอกด้วยผมหรือทุกคนที่สอนอย่างถูกต้องเรื่องพระคุณไม่มีใครสอนว่าให้ใช้พระคุณเพื่อทำบาปครับเพราะถ้าสอนอย่างนั้นปุ๊บ ข้ามเส้นสอนเท็จทันที พี่น้องจะไปต้องรู้ว่าถามว่ามันจริงไหมอาจารย์เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บบาปของเราได้รับการยกโทษทั้งหมดพระเจ้าไม่จำจริงครับนี่คือพันธสัญญาใหม่ตามที่พูดถึงในฮีบรูบทที่8บทที่10เยเรมีย์บทที่31พระคัมภีร์พูดอย่างนั้นจริงๆใช่ครับใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นบาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดพระเจ้าได้ให้อภัยและไม่จดจำใช่ที่ไม่จดจำเพราะไม่มีให้จำเพราะว่าเมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บ พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ ลบล้างบาปทั้งหมดตลอดไทม์ไลน์อดีตปัจจุบันอนาคตจริงครับอันนี้เป็นความจริงเลยแต่ถ้าใครมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นโอเคเนื่องจากเราได้รับพระคุณแล้วให้เราไปทำบาปนั่นคำสอนเท็จ นั่นเป็นสิ่งที่ยูดาห์ที่ผมเทศเมื่อวานนี้ผมสอนเมื่อวานนี้บอกเลยนั่นเป็นคำสอนเท็จ โอเคดูต่อไปพี่น้องเห็นยังว่า มันชัดเจนนะครับพระคุณของพระเจ้าเนี่ยสอนพวกเราให้ปฏิเสธความอธรรมและโลกียตัณหาก็คือความบาปสารพัดชนิดที่ไม่ดีและบอกต่อไปว่าและให้นั่นก็คือสอนให้ดำเนินชีวิตในยุคนี้ จริงๆ ข้อถัดไปเนี่ยเขาจะพูดข้อ13ก็จะพูดถึงยุคหน้าก็คือการเสด็จมารับแต่ในยุคนี้ปัจจุบันที่เราเชื่อเนี่ยบอกว่าสอนพระคุณของพระเจ้าสอนให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวโอเคแล้วก็อย่างชอบธรรมเห็นยังไม่ใช่อย่างอธรรมแต่อย่างชอบธรรมและให้ดำเนินในทางของพระเจ้าไม่ใช่ในทางของความบาปฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นถามว่าชัดเจนไหมชัดเจนครับพระคุณของพระเจ้าสอนให้ทำบาปไม่ครับพระคุณของพระเจ้าเป็นใบอนุญาตทำบาปไม่จำกัดไม่ครับพระคุณของพระเจ้าเป็นใบอนุญาต ทำบาปตลอดชีพไม่ครับ พระคุณของพระเจ้าโอเค เป็นความรอดสำหรับเราเป็นการยกโทษบาปแต่สอนให้เราปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีและดำเนินชีวิตที่ดีฟังนะครับแต่ไม่ใช่โดยเนื้อหนังหรือความสามารถของเราเอง ไม่นั้นผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วกฎใหม่ที่พระเจ้าให้นั้นกฎสูงกว่ากฎเดิมกฎเดิมอาจจะบอกแค่ว่าอย่า หมายถึงว่ากฎเดิมอาจจะบอกว่าอย่าเกลียดชังศัตรูกฎใหม่จะบอกให้รักศัตรูด้วยโอเคกฎเดิมอาจจะบอกว่าอย่าขโมยกฎใหม่บอกเลยว่าให้ใช้มือทำสิ่งที่ดีและแจกจ่ายฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่เข้าใจพยายามดำเนินชีวิตตามกฎใหม่ โอเคซึ่งเหนือกว่าบัญญัติ10ประการเหนือกว่าธรรมบัญญัติทั้งหมดแล้วคุณพยายามดำเนินด้วยสิ่งที่เรียกว่า will power หรือความตั้งใจหรือจิตใจ คุณจะไม่มีทางทำได้หรอกครับเพราะมันยากกว่ากฎเดิม ให้ผมบอกเลยกฎใหม่ซึ่งเป็นกฎในวิญญาณนั้นต้องดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณซึ่งในอนาคตผมจะสอนเรื่องนี้แต่วันนี้ผมอยากจะบอกเราชัดเจนก่อน คือผมรู้ว่าครับ <coughs> คนที่ในที่สุดบอกว่า พอเราสอนว่าพันธสัญญาใหม่ปุ๊บพอเชื่อปุ๊บในที่สุดแล้วพันธสัญญาเดิมยกเลิกซึ่งจริงๆเป็นสิ่งอย่างนั้นจริงๆให้ผมบอกนะเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆ1ทิโมธีบทที่1ข้อ8แล้วข้อ9พูดชัดเจนว่า ธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่ผู้เชื่อเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสอนธรรมบัญญัติรวมทั้งบัญญัติ10ประการให้กับผู้เชื่อโดยความเป็นจริงก็คือการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ผิดและจริงๆแล้วเป็นบาปและจริงๆเป็นอุบายมารและจริงๆแล้วเป็นการทำให้คนล่วงประเวณีเล่นชู้ในฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโอเคการสอนธรรมบัญญัติในแง่ของกฎหมายจงอย่าบอกว่าธรรมบัญญัติยังมีสิทธิอำนาจนั่นเป็นการสอนผิด และเป็นบาปที่ต้องกลับใจนักเทศจำนวนมากมายทำอยู่ซึ่งพี่น้องไปดูเลย1ทิโมธีบทที่1เปาโลพูดชัดเลยว่าไอ้คนเหล่านั้นไม่รู้เรื่องปรารถนาเป็นครูสอนธรรมบัญญัติแต่ไม่เข้าใจ ก็คือสอนธรรมบัญญัติให้กับผู้เชื่อเป็นการสอนที่ผิด โอเคเป็นการสอนให้เล่นชู้และตัวของเขาเองเนี่ยกำลัง บิดเบือนพระกิตติคุณซึ่งต้องกลับใจจำไว้นะความจริงของข่าวประเสริฐคือผู้เชื่อไม่เพียงแต่ ไม่ต้องทำตามธรรมบัญญัติเพื่อรอดแต่ไม่ต้องรักษาธรรมบัญญัติเพื่อรอดด้วยแต่เราดำเนินชีวิตด้วยกฎใหม่ซึ่งผมจะสอนในอนาคตแต่วันนี้ให้ผมฟันธงบอกชัดๆว่าพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ใบอนุญาตทำบาปจริงๆแล้วพระคุณของพระเจ้านั้นสอนให้เราปฏิเสธบาปและดำเนินชีวิตที่ดีแต่ด้วยกำลังของพระเจ้า ให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นฟังนะ สรุปรวมเมื่อวานกับวันนี้ฉะนั้นพี่น้องเห็นอย่างว่าเราจำเป็นต้องปกป้องพระคุณพระคุณนั้นมันจะถูกบิดเบือนโดยมารไปสองด้านเลยด้านแรกก็คือพระคุณไม่พอ โอเคหลังจากเชื่อเสร็จปุ๊บให้กลับไปทำตามธรรมบัญญัติทำตามกฎต่างๆอันนั้นผิดนั่นเป็นการล่วงประเวณีนั่นเป็นบาปรวมทั้งถ้าสอนถึงขั้นว่าต้องทำตามธรรมบัญญัติถึงจะรอดอันนั้นเป็นคำสอนเท็จแล้วคนที่สอนอย่างนั้นจะถูกพิพากษาแล้วคนที่เชื่ออย่างนั้นจะสูญเสียความรอดทันทีเพราะว่าความรอดเกิดขึ้น โดยการเชื่อในพระคุณถ้าคุณเชื่อในสิ่งอื่นเช่นเชื่อในหลักศาสนาเชื่อในธรรมบัญญัติโอเคว่าต้องทำสิ่งต่างๆเพื่อรอดทันทีทันใดนั้นคุณจะสูญเสียความรอดเพราะจะไม่มีพระคุณเหลืออยู่ ตามที่ โอเคตามที่กาลาเทียบทที่5ข้อ4บอกว่าคนไหนก็ตามที่ปรารถนาเป็นคนชอบธรรม ตามธรรมบัญญัติ เขาก็ขาดจากพระคริสต์หล่นพ้นพระคุณซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วปรารถนาจะเป็นคน <coughs> ชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติเป็น continual action ซึ่งหมายถึงไม่ใช่เฉพาะเป็นคนชอบธรรมแต่รักษาความชอบธรรม ซึ่งหมายถึงนั่นแหละศัพท์ที่เราใช้คือ sanctification โอเคสิ่งที่เปาโลสอนคือเราเนี่ยบริสุทธิ์เราชอบธรรมทั้งหมดโดยไม่พึ่งธรรมบัญญัติและจริงๆไม่ใช่แค่ไม่พึ่งต้องไม่พึ่งถ้าผู้เชื่อกลับไปพึ่งก็คือเล่นชู้และนั่นเป็นต้นเหตุของปัญหาสารพัดแต่อีกด้านหนึ่งโอเคอีกด้านหนึ่งโอเคการบิดเบือนพระคุณนั้นมันมี2สเปกตรัมด้านหนึ่งก็คือบอกว่าพระคุณไม่พอต้องกลับไปทำตามธรรมบัญญัติผิดครับโอเคล่วงประเวณีบาปอีกด้านหนึ่งบอกว่าเราได้รับพระคุณแล้วให้ทำบาปเต็มที่เลยผิดเหมือนกันครับถ้าใครสอนแบบนี้เนี่ยก็คือสอนเท็จเรียบร้อยไม่จริงครับพระคุณของพระเจ้าจะให้เรามีอำนาจที่จะดำเนินชีวิตที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้องและดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนั่นคือพระคุณแท้จำไว้ว่าโอเค grace saves from Sins not for sins พระคุณช่วยเราให้รอดจากความบาปไม่ใช่เพื่อทำบาปโอเคซึ่งเราจะสอนในอนาคตให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับวันนี้โอเคเรามารับมหาสนิทกันมหาสนิทแปลว่าสนิทมากครับโอเค พระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดี พระเยซูบอกให้ทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ แน่นอนไม่ได้หมายถึงเดือนละครั้ง ทุกคนทำทุกวันระลึกถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์โอเคพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีผมเป่าประกาศว่าทุกอย่างที่อยู่ในพระคุณของพระเยซูคริสต์สำเร็จในชีวิตของคุณผมเป่าประกาศถึงการหายโรคการทะลุทะลวงการปลดหนี้ โอเคการมีเสรีภาพและแผนงานของศัตรูทั้งหมดถูกทำลายเพราะนั่นคือข่าวประเสริฐพระคุณของพระเจ้านำความรอดมาถึงมนุษย์ทุกคนในทุกแง่มุมและผมเป่าประกาศสิ่งนี้ พระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา พี่น้องจะ รับมหาสนิททุกวันคิดถึงพระคุณของพระเจ้าสิ่งที่ผมเน้น พระโลหิตมีผลความรอดในทุกเรื่องแต่เรื่องหนึ่งก็คือ มีผลต่อการที่เราได้รับการยกโทษบาปทั้งหมดตลอดไทม์ไลน์ที่ผมเน้นฉะนั้นจงจำไว้โอเคข่าวประเสริฐแท้ รวมทั้งพันธสัญญาใหม่คือเราได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างตลอดไทม์ไลน์ฟังนะใครก็ตามที่สอนต่างจากนี้เป็นพันธสัญญาผสมและเป็นบาปที่ต้องกลับใจ โอเคเข้าข่ายล่วงประเวณีรวมทั้งคำสอนว่าต้องสารภาพบาปถึงได้รับการยกโทษไม่จริงนั่นเป็นคำสอนเท็จ พี่น้องไปดูโจรที่อยู่บนกางเขนไม่ได้สารภาพบาปอะไรเลยแค่สารภาพว่าวันนี้ ตอนที่พระองค์เข้าไปสู่แผ่นดินผมขออยู่ด้วยพระเยซูพูดทันทีว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเรา ในบรมสุขเกษมซึ่งหมายถึงบาปทั้งหมดของเขาได้รับการยกฉะนั้นจำไว้ ที่ไหนก็ตามสอนว่าต้องสารภาพบาปถึงได้รับการยกนั่นเป็นคำสอนเท็จนั่นไม่ใช่พันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาใหม่เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อคุณเป่าประกาศว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระผู้ช่วยรอดของคุณบาปของคุณได้รับการยกทั้งหมด ฉะนั้นจง จำสิ่งนี้และดำเนินชีวิตอยู่ในสิ่งนี้แต่จำไว้ว่าพระคุณของพระเจ้าช่วยให้เราสอนให้เราปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีและดำเนินชีวิตที่ดีให้ผมได้ยินเราพูดว่าเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์โอเคเปิดดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ให้ผมย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้นี้ลืมโอเค พี่น้องที่รักครับ ดูนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเราก็คือว่าให้เราดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand 111 แปลว่ารักประเทศไทย 111 คือภายใน3ปีเนี่ยถึง 2028 มีความสำคัญคือโปรเตสแตนต์เข้ามาที่ ประเทศไทย200 ปีเรามีเป้าหมายที่จะเห็น1 3 ตัว1แรกมีผู้เชื่อ1ล้าน ผู้เชื่อจริงๆนะไม่ใช่นับถือศาสนาคริสต์ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายไม้เขนถูกฝังเป็นขึ้นโอเคคนที่เชื่อแบบนี้รอดพ้นจากคำพิพากษารอดพ้นจากผลของบาปทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์โอเค แล้วก็จะมีศิษยาภิบาลอาจารย์ 10,000 คนซึ่งมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์1คนดูแล1คริสตจักรโอเคซึ่งในที่สุดแล้วรวมกันมีในแต่ละคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณ100เราจะมีผู้เชื่อ1ล้านให้ผมบอกเราถ้าเราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะสอนพระคุณสอนพันธสัญญาใหม่โดยไม่ปนพันธสัญญาเดิมไม่ได้กลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเคถ้าเราจะเริ่มเข้าสู่การครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจข่าวประเสริฐแท้ ไม่จำเป็นต้อง3 ปีครับปีเดียวประเทศไทยสามารถพลิกได้เพราะว่าข่าวประเสริฐแท้เท่านั้นที่มีฤทธิ์เดช โอเคเมื่อคุณป่าวประกาศข่าวประเสริฐแท้เนี่ยหมายสำคัญการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นคนจะตื่นเต้นคนจะมีประสบการณ์คำอธิษฐานจะได้รับคำตอบอาการต่างๆที่เป็นปัญหาของการไม่เกิดผลจะหายไปเพราะในข่าวประเสริฐแท้มีฤทธิ์เดชฉะนั้นผมหนุนใจเราจงทำอย่างนี้จงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้เลยพูดว่าแล้วก็1ที่4ดูทางขวาครับขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมอยากให้คุณโอนหรือว่าสแกนแล้วก็พร้อมเพย์ก็ได้ 0873855102 ส่งมาให้ผมบาทหนึ่งแล้วผมขอพระเจ้าใส่ศูนย์หลายๆตัวแล้วโยนกลับไปที่คุณเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อจะสอนอย่างถูกต้องเพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องที่รักจงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งรวมทั้ง เนี่ยทุ่มหนึ่งโอเคผมอยากให้คุณเริ่มติดพระคำ มาฟังพระคำ แล้วเมื่อคุณโอเคเมื่อคุณเห็นคนกดไลค์กดแชร์ผมอยากให้คุณกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ไปเพื่อทำให้อัลกอริทึมเปิดการมองเห็น AI เปิดกองมองเห็นถ้าเป็นเฟซบุ๊กก็เหมือนกันมันจะเปิดการมองเห็นโอเคซึ่งจะทำให้คนเห็นมากขึ้นถึงข้อมูลข่าวสารและความจริงที่ถูกต้องตามพระคำให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าแล้วก็ไปเปิดด้วยกันในกลุ่มเซลล์ส่งให้ศิษยาภิบาลอาจารย์ของคุณดูโดยเฉพาะเอกสารที่บอกว่าเปิดโปงเปิดไดอารี่ของมารก็คือมารกำลังใช้ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของพระเจ้าและบิดเบือนโอเคแล้วหลอกมาเกือบ 2,000 ปีซึ่งเราต้องเปิดโปงเรื่องนี้โอเคเรื่องนี้ต้องขยายในนามพระเยซูคริสต์รวมทั้ง เมื่อคุณได้ยินสิ่งนี้ 6:30 เพลงนมัสการออกแล้วโอเคเพลงชื่อ ลูกจะไม่บิดเบือนพระคุณพี่น้องไปแล้วนมัสการรวมทั้งเพลงก่อนหน้านั้นวันหนึ่งคุณควรจะฟังทุกวันก่อนนอนใครมีลูกมีเด็กควรจะเปิดให้เขาฟังก่อนนอนนมัสการก่อนนอนชื่อเพลงข้านมัสการด้วยการนอนให้ผมบอกคุณ แนะนำเลยใครมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับหรือมีปัญหาวิตกกังวลโอเคเปิดฟังก่อนนอนนมัสการฟังนะผมเริ่มปรับเวลานอน 2-3 วันแล้วนอนไม่เกิน 4 ทุ่มพี่น้องที่รักอย่าวิตกกังวลเริ่มต้นนมัสการพระเจ้าด้วยการนอนทำเต็มที่ระหว่างคุณตื่นแต่ไม่เครียดนะโอเคทำเต็มที่แต่ไม่ตากต่ำแล้วฝากที่เหลือไว้และให้ผมบอกคุณคุณลองดูสัก3 วัน 5 วันสุขภาพจะดีขึ้นแล้วคุณจะเห็นการงานของคุณเกิดผลมากกว่าเดิม โอเคถ้าคุณพึ่งตัวเองคุณต้องพึ่งตัวเองแต่ถ้าคุณพึ่งพระเจ้าทำตามที่พระเจ้าบอกพระองค์จะยืนหยัดยืนยันและพระคุณจะไหลออกมาในชีวิตของคุณทุกเรื่อง ให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมเป็นเพื่อนร่วมงานกันร่วมกันช่วยกันทำให้ประเทศไทยนี่มาเป็นของพระเจ้าโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยกันกระจายดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์เปิดดูด้วยกันในครอบครัวตรงไหนยากจุดและอธิบายลูกคุณฟังให้ผมได้เราพูดว่าเอาละเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าให้ผมอวยพรคุณนะในที่สุดมีการปลดหนี้มีการอัศจรรย์และหมายสำคัญทุกอย่างที่คุณต้องการสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในพระคุณตอนนี้สำแดงออกผมป่าวประกาศสิ่งนี้ทุกอย่างในนามพระเยซูคริสต์เอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่มขอพระเจ้าอวยพรครับวู้ฮู้อาเมน